ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเมื่อเราอายุเยอะขึ้น เพื่อนเราก็จะน้อยลง และเราก็จะมีความสงบภายในจิตใจของเรามากขึ้น เนื่องด้วยเรานะคะ ได้ผ่านอะไรมาเยอะมากมาย เราก็จะค้นพบตัวตนของเรานั่นเอง สามารถมีเพื่อนได้นะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาก บางคนเอาชีวิตความสุขไปฝากไว้กับเพื่อนเยอะๆ กลุ่มใหญ่ๆ มันก็ดีนะคะ ถ้าเขาจริงใจกับเราแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มีเพื่อนเยอะสนุกสนานกลับมาบ้านแล้วเหงาเศร้าใจ สิ่งนี้นะคะ คุณเอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับคนอื่น แค่คุณกลับมาหันกลับมาดูความสุขที่แท้จริงว่าเพื่อนที่แท้จริงของคุณน่ะอยู่ไม่ไกลจากคุณหรอก เวลาคุณร้องไห้เขาก็ช่วยซับน้ำตา เวลาคุณเจ็บปวดเขาก็คอยปลอบใจ เวลาคุณท้อแท้เขาก็ให้กำลังใจ ก็คือตัวคุณนี่เอง ไม่ต้องไปวิ่งตามหาเพื่อนแท้ที่ไหน ถ้าหากวันนี้เรายังเป็นเพื่อนแท้ให้ตัวเองไม่ได้ และก็ไม่ต้องไปวิ่งหาความรักที่ไหน หากวันนี้เรายังรักตัวเองไม่เป็น ก็ฝากไว้ทุกคนที่กำลังจะเติบโตและค้นหาตัวตนของตัวเอง ยังไม่เจอ คุณแค่ทำงานกับตัวเองให้เยอะ อยู่กับตัวเองตั้งคำถามให้ถูกต้อง และคุณจะได้คำตอบที่ถูกต้องให้กับตัวเองว่าคุณสมควรที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าในรูปแบบไหน ในรูปแบบที่คุณพอใจในตนเอง หรือคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของสังคมที่สร้างและวาดไว้ให้คุณ คุณจะเหนื่อยมากถ้าหากคุณวิ่งตามสังคมมากเกินไป จนไม่เป็นตัวของเองก็ฝากไว้นะคะ จงกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองให้มากๆ คนที่คุณควรใส่ใจ อบอ้อมอารีเมตตา และสงสารให้กำลังใจขอบคุณมากที่สุดก็คือตัวของคุณเอง อย่าลืมนะคะ บอกรักเขาทุกวัน ตื่นเช้ามาก็อ่อนโยนกับเขาบ้าง ดื่มน้ำสะอาดเพื่อที่เราจะได้เติมเต็มสิ่งที่ดีให้กับตัวเองในเช้าวันใหม่ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยหยดน้ำใสๆที่สะอาดบริสุทธิ์ให้กับร่างกาย คนที่รักตัวเองเท่านั้นนะคะ ชีวิตเขาจะดูแลคุณ ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขแข็งแรงมั่นคงในความคิดของตัวเองและจิตใจของตัวเองนะคะ ฟังตัวเองให้มากๆ และอย่าวิ่งจับเงาของความสุข เพราะมันจะไม่มีวันหาเจอ แต่จงค้นพบความสุขที่แท้จริงในจิตใจของเรา มันอยู่ที่ตัวเราเท่านั้น